อุ๋มอิ๋มมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกคุณเสร็จฉันแท้
จ้าเออุ้
อุ๋มอิ๋
มอุ้ยมาม่า
มฉันตกใจเบิด
ปาดอุ้มลักมากินมาม่าคนเดียวตี
ฉันบ่ได้ลักมากินคนเดียวคุณมุคุณคือหัวฉันอยู่นี่
เป็นตาแซ่บแท้มาม่าเส้นคือสีดำอ่ะอุ้ม
อุ้ยมันเป็นมาม่าเกาหลีแบบใหม่คุณเส้นชาโคผู้ใดเขาก็ว่าแซ่บฉันก็เลยมาลองเบิ่งแหมคุณ
อุ้ยอยากกิน
อุ้ม
อุ้มกินน้ำเน่
อุ้ยฉันบ่ให้กินดอก
อุ้ยอยากกิน
เอาอุ้มอยากกินน้ำแหม
ข้าสั่นฉันให้ซิมก็ได้คำเดียวพอเด้อ
โอเคอุ้มโอเค
โอเคอุ้ม
แต่ว่าคันซิมคำน้อยก็ได้กินข้าวน้อยคันซิมคำใหญ่หมู่คนก็ได้กินคำใหญ่เอาวะ
โอเคอุ้มเอาจังสัน
โอเค
เอาสั่นซิม
มาปาดคำนี้ได้บ่เคยกินเลยเด้นี่ อุ้ยอุ้มฉันว่าคุณอย่าเพิ่งกินเถอะ
ฮะ เป็นยังอิ่ม
เขาบ่เคยกินแหม คุณบ่ยานเลี่ยนติอุ้ม
ไม่หยังเดี๋ยวนี้คุณอย่าลีลาคันซิมก็ซิม
แม่นมื้อฉันยานมันเลี่ยนแหมอุ้ม
ฉันสิบ่ให้กินเด้ฉันเปิดโอกาสให้กินแล้วเด้นี่
ฉันบ่กล้ากินเด้อุ้ม อุ้มคุณซิมให้มื้อฉันเบิ่งก่อนได้บ่ว่ามันเลี่ยนบ่
แม่นอิ่มแม่น
หมู่คุณอย่าเลี้ยงมากไหลคันหมู่คุณซิมก็ซิมโลด
โอ้ยอุ้มซิมให้เบิ่งแหน่เดี๋ยวมื้อฉันซิม
โอ้ยอุ้มซุ่มฉันย่านมันบ่แซ่บ
เอาอุ้มซิมให้มื้อฉัน
คันฉันซิมแล้วหมู่คุณสิซิมอยู่แม่นบ่
แม่นนี่อุ้มนี่นี่นี่
บอกรสชาติมันเด้อ
เข้าไปเลยอุ้ม มันเหี่ยใส่มือฉัน
เอาอุ้ม อิ่มฉันอยากป้อนให้อุ้มแหม
คุณ
เอ้า เป็นหยัง
แซ่บแซ่บคุณหมู่คุณซิมเลยกันหมู่คุณสิซิมมันน่ะ
อุ้ม ภาษาสำนีกะยันฉันได้เลื่อนติ
แม่นฉันอยากป้อนอุ้มเอาอุ้มกินอีกคำหนึ่ง
เอา
เอาป้อนเอา
เอาหนึ่งสองสามกินอ้ามป้อนแล้วเด้อ
ปาดอุ้มคุณคือป้อนอุ้มคำใหญ่ก็ฉันแท้ฉันป้อนนิดเดียวนึง
เอาอิ่มคำใหญ่ก่อนนิดเดียวเอง
บ่ได้อุ้มต้องโทษกัน
เอ้ย
สำนึกอยาก
หมู่คุณสิยากกันนิดยังเดี๋ยวนี้หมู่คุณก็ซิมมันเป็นหยังกันเลยซิมบ่เมีย
อุ้มเอาเมื่อกี้อุ้มคำใหญ่กว่าฉันต้องคำใหญ่กว่า
เฮ้ย
เอาอิ่มคำเมื่อกี้มันคำหน่อยก็ฉันเด้
มาอ๋อบอฉันจะป้อน
เอาเพิ่ม เอาฉันจะป้อนมา
เพิ่มอีกนิดนึงแหมของฉันมันคำหน่อยกว่า
เอาอุ้ม
เป็นอิหยัง
ฉันไม่ไหวแล้วหมู่คุณสิกินไปกินแล้วฉันไม่กัน
เฮ้ย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
<laughs>